วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดังเอ็มท่าโทก ผู้ต้องหาสุดโหด ฆ่าเศรษฐียัดตู้เย็นโบกปูนทับ นับเป็นฆาตกรรมสะเทือนขวัญเขย่าสังคมไทย เมื่อคนร้ายสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม แล้วยัดร่างใส่ตู้เย็นอำพรางคดี จนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ความเป็นไปเป็นมาของคดีสุดสลดในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้น เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2562 นางสาววรรณีจีระเจริญยิ่งอายุ 58 ปี ได้ขาดการติดต่อจากญาติพี่น้อง หลังจากเธอเดินทางออกจากบ้าน ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยทางญาติได้โทรไปที่เบอร์ของนางสาววรรณี ปรากฏว่า มีผู้รับสายเป็นเสียงผู้ชาย พร้อมกับแจ้งว่า นางสาววรรณีเดินทางไปต่างประเทศ ตามประวัติของนางสาววรรณี เธอมีฐานะดี ชอบปฏิบัติธรรม และเป็นลูกศิษย์ของวัดพระธาตุศรีจอมทอง ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอได้ร่วมบริจาคปรับปรุงโรงพยาบาลสงฆ์อาพาธ อาคารชั้นหนึ่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ 10 ล้านบาท และพี่ชายของเธอ ได้บริจาคอีก 9 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 19 ล้านบาท นอกจากนี้ ยังได้บริจาครถตู้ให้กับหลวงปู่ทองเจ้าอาวาสวัดพระศรีจอมทองอีกด้วย ต่อมาวันที่ 27 ตุลาคม นายวรพันธ์จีระเจริญยิ่งอายุ 59 ปี พี่ชายของเธอ รู้สึกผิดปกติ จึงเดินทางมาหาเธอที่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์ที่นางสาววรรณีผู้เป็นน้องเพิ่งซื้อเอาไว้ เพื่อใช้เป็นที่พักระหว่างเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัด เมื่อนายวรพันธ์พี่ชายเดินทางมาถึงที่บ้าน กลับพบว่า ประตูบ้านปิดล็อกจากด้านใน เมื่อตะโกนเข้าไปก็ไร้เสียงตอบกลับ บวกกับมีกลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมาเตะจมูกขณะที่เขายืนอยู่หน้าประตูบ้าน เขาจึงติดต่อให้ช่างกุญแจมาเปิดบ้านให้ เมื่อเดินเข้าไปในบ้าน ภาพตรงหน้าทำให้เขาตกตะลึงสุดขีด เพราะในห้องครัวมีตู้เย็นถูกวางลักษณะนอนเอาไว้ ข้างตู้เย็นมีเลือดและน้ำเหลืองไหลออกมาจากตู้เย็น นายวรพันธ์จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จอมทอง จากการตรวจสอบภายในบ้าน เจ้าหน้าที่พบว่า บริเวณห้องครัวที่ต่อเติมด้านข้างตัวอาคาร พบตู้เย็นขนาดใหญ่วางนอนลงกับพื้น มีผ้าห่มคลุมทับเอาไว้ โดยยังถูกเสียบปลั๊กเอาไว้ ข้างตู้เย็นพบปูนซีเมนต์2 ถุงถูกแกะใช้แล้ว ทั่วบริเวณอาคารส่งกลิ่นเหม็น เมื่อเปิดตู้เย็นเพื่อตรวจสอบ พบศพหญิงสาวถูกมัดมือไขว้หลังด้วยเชือก และศีรษะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติก 3-4 ชั้น โดยพันรอบด้วยสกอตเทป ที่ลำคอ มีผ้าขนหนูพันคออยู่ลิ้นจุกปาก โดยศพถูกเทพอกด้วยปูนซีเมนต์ทับไว้ในตู้เย็นอีกชั้น จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทราบว่าบ้านหลังนี้ มีนางสาววันนีอายุ 58 ปี ชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ได้มาซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้ได้ประมาณ1 ปี เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า1 สัปดาห์ จากการสอบถามนายวรพันธ์จีระเจริญยิ่งอายุ 59 ปี พี่ชายของผู้ตาย ทราบว่า ได้พูดคุยกับน้องสาวล่าสุดเมื่อเดือนก่อน โดยน้องสาวมาปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ และเป็นคนชอบทำบุญถือศีล โดยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีลางสังหรณ์ใดๆ กระทั่งช่วงหลายวันที่ผ่านมาน้องสาวขาดการติดต่อ จึงเดินทางขึ้นมาเยี่ยม แต่เรียกยังไงก็ไม่มีใครเปิดประตูให้ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ และพบว่าน้องสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า โทรศัพท์มือถือบัตร ATM และรถเก๋ง BMW ของนางสาววันนีหายไป เจ้าหน้าที่คาดว่าในวันเกิดเหตุ คนร้ายได้ทำร้ายร่างกายผู้ตาย แล้วบีบบังคับให้ผู้ตายบอกรหัส ATM และเมื่อได้ทุกอย่างที่คนร้ายต้องการครบหมดแล้ว คนร้ายก็ได้ก่อเหตุฆ่าปิดปากและอำพรางคดี แล้วถอดเอากล้องวงจรปิดพร้อมอุปกรณ์ในบ้านที่เกิดเหตุไปด้วย หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้ว ได้ขับรถเก๋ง BMW ของผู้ตาย วนเวียนไปมาระหว่าง3จังหวัด คือเชียงรายเชียงใหม่และลำปาง และในวันที่ 11 ตุลาคม คนร้ายที่เอาบัตร ATM ของผู้ตายไปกดเงินครั้งแรก ที่ตู้ ATM ในจังหวัดเชียงใหม่ และตระเวนกดเงินจากตู้ ATM อีกหลายที่ที่สำคัญ ทุกครั้งที่คนร้ายกดเงิน คนร้ายจะเอามือบังกล้องที่ตู้ ATM ไว้ตลอด วันที่ 29 ตุลาคม ตำรวจออกหมายจับนายวิทูลศรีตบุตรหรือเอ็มท่าโทกอายุ 39 ปี ชาวตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ในข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับของโจร หลังจากทราบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดจากตู้ ATM ว่านายวิทูลเป็นคนนำบัตร ATM ของนางสาววันนีไปตระเวนกดเงินในหลายจังหวัด ด้านเพื่อนบ้านของนายเอ็มเล่าว่า เจอนายเอ็มครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้นายเอ็มเคยเป็นคนขับรถสองแถวรับจ้างในตัวเมืองลำปาง ปกติเวลานายเอ็มกลับมาบ้าน ก็จะได้ยินเสียงทะเลาะกับแม่ ซึ่งป่วยเป็นโรคทางจิตเวชเป็นประจำ จากการสอบถามคนรู้จักนายเอ็ม และเป็นโชเฟอร์ขับรถสองแถวสี่ล้อเหลืองสายเชียงใหม่จอมทอง ได้ให้ข้อมูลว่า นายวิทูลผู้ต้องหาเคยมาเช่าขับรถสี่ล้อเหลือง คิวเชียงใหม่จอมทองจริงประมาณ 5-6 เดือน และได้เลิกขับไปแล้วประมาณ 2-3 เดือน เพราะติดปัญหาเรื่องค่าเช่าเจ้าของรถจึงขอรถคืน โดยช่วงที่นายวิทูลขับรถอยู่ ดูภายนอกก็เป็นคนดีเรียบร้อย ไม่คิดว่าจะเป็นฆาตกร ในเวลาต่อมา ตำรวจพบรถยนต์ยี่ห้อ BMW รุ่น X1 สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ในท้องที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ คาดว่าเป็นของนางสาววันนีซึ่งถูกคนร้ายนำมาจอดทิ้งไว้ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 150 เมตร ต่อมาพบทะเบียนซุกซ่อนอยู่ในชักโครกห้องน้ำสถานีรถไฟเชียงใหม่ วันที่ 29 ตุลาคมตำรวจสภ.เพจังหวัดระยองพบว่า นายวิทูล มากดเงินจากตู้ ATM ในท้องที่ตำบลเพ และเมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพบว่า นายวิทูลได้ขับรถมาพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง จอดที่ท่าเรือในตำบลเพจังหวัดระยอง จากนั้นได้นั่งเรือข้ามไปเกาะเสม็ดและพักในรีสอร์ทหนึ่งคืน กระทั่งวันที่ 28 ตุลาคม นายวิทูลได้นั่งเรือกลับมา ก่อนไปกดเงินจากตู้ ATM ที่หน้าสภ.เพ แล้วว่าจ้างวินจักรยานยนต์ไปเช่ารถเก๋งเพื่อขับเข้ากทม วันที่ 29 ตุลาคม ชุดสืบสวนสอบสวนตรวจสอบประวัติทราบว่า นายวิทูลเคยขับรถรับจ้างรับส่งผู้ตาย จากสนามบินไปส่งที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอยู่หลายครั้ง แต่วันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา พยานแวดล้อมเห็นว่า นายวิทูล ดักรอผู้ตายที่หน้าบ้านของผู้ตาย และวันที่ 12-13 ตุลาคม ผู้ตายก็ไม่ได้ไปร่วมงานบุญใหญ่วันออกพรรษา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางสาวน้ำหญิงสาวคนสนิทของนายวิทูลไปสอบสวน หลังจากพบว่าเฟซบุ๊กของเธอ มีภาพนายวิทูลพาเธอตระเวนไปเที่ยว เบื้องต้นนางสาวน้ำให้การว่า ระหว่างที่ไปเที่ยว ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา พักรีสอร์ทราคาแพงบริเวณอ่าวพร้าวบนเกาะเสม็ด เมื่อเที่ยวเสร็จก็ได้ขึ้นฝั่งที่อำเภอบ้านเพจังหวัดระยอง และนายเอ็มได้กด ATM อีกหนึ่งครั้ง ก่อนจะมาแยกย้ายกันที่กรุงเทพ ต่อมาตำรวจทราบว่า ผู้ต้องหาได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยผู้ต้องหาได้นำเงินสดจำนวน 1.6 แสนบาทไปซื้อรถจักรยานยนต์ที่ร้านฮอนด้าสนามจันทร์ ในเขตพื้นที่ตำบลสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเพื่อใช้ในการหลบหนี โดยคนร้ายได้ขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าไปยังอำเภอเมืองกาญจนบุรี จากนั้นจึงได้ใช้เส้นทางอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี มุ่งเข้าสู่พื้นที่จังหวัดชัยนาทและตัดเข้าจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเร่งไล่ติดตามจนกระทั่งมาพบตัวและสามารถจับกุมตัวไว้ได้ ตรวจค้นใต้เบาะพบเงินสด 1.2 ล้านบาท ทองคำรูปพรรณหนัก 5 บาท โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง มีรายงานว่านายเอ็มได้ก้มกราบขอขมา นายวรพันธ์จีระเจริญยิ่งอายุ 59 ปีพี่ชายของนางสาววันนี บนห้องประชุมกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 โดยนายเอ็มได้ร่ำไห้ขอโทษครอบครัวผู้ตาย และบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ก่อเหตุไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หลังก่อเหตุนั้นตนเองไม่เคยนอนหลับแม้แต่คืนเดียว เพราะภาพที่ยังติดตาอยู่ ถึงแม้มีเงินแต่ก็ไม่มีความสุข ขณะที่นายวรพันธ์พี่ชายของผู้ตายบอกว่า ปกติน้องสาวเป็นคนระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ซึ่งปกติผู้ตายจะพูดถึงนายเอ็มตลอดเวลา มาอยู่เชียงใหม่ที่นี่มีความสุข มีกัลยาณมิตรที่ดีคอยดูแลช่วยเหลือ แต่ไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะมาลงมือฆ่าน้องสาวได้อย่างโหดเหี้ยม ซึ่งนายเอ็มยอมรับว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว โดยในเช้าวันเกิดเหตุวันที่ 11 ตุลาคม เขาได้เข้าไปเคาะประตูบ้านนางสาววันนี เมื่อนางสาววันนีเปิดออกมาดู เขาได้ผลักเข้าไป และใช้กำลังชกต่อยบังคับให้บอกรหัส ATM เมื่อได้รหัสมาจึงนำไปกดเงินที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่จำนวน2 ครั้ง ได้เงินไป 40,000 บาท หลังจากนั้นได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง และเห็นนางสาววันนีนอนหายใจรวยริน จึงลงมือฆ่า ด้วยการใช้เทปพันปิดปากและใช้ถุงดำคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจ ก่อนจะลากศพซ่อนในตู้เย็น นายเอ็มได้ระบุถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุว่า เป็นเพราะต้องการขอเงินจากนางสาววันนีเพื่อไปดาวน์รถสองแถวรับจ้างแต่ไม่ได้ ทำให้เกิดอารมณ์ชั่ววูบลงมือก่อเหตุดังกล่าว หลังเกิดเหตุนายเอ็มได้ตระเวนกดเงินของผู้ตายทั้งหมด 1.7 ล้านบาท นำไปซื้อรถจักรยานยนต์ทองรูปพรรณเช่าคอนโดมิเนียม และใช้สอยระหว่างหลบหนี หรือประมาณ 1.2 ล้านบาทที่ยึดได้เป็นของกลาง วันที่ 2 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยบรรยากาศรอบบ้านหลังที่เกิดเหตุ พบว่ามีชาวบ้านกว่า100 คนมาเฝ้าดูเหตุการณ์และส่งเสียงสาปแช่ง ขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาทำแผน ทั้งนี้ นายเอ็มได้เผยกับสื่อมวลชนว่า ตนสำนึกผิดแล้ว กราบขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปพร้อมชดใช้กรรมหลังจากนี้ โดยทางตำรวจได้ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นด้วยโหดร้ายทารุณ ชิงทรัพย์จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการปิดฉากคดีฆ่าโหดเศรษฐีสายบุญยัดตู้เย็น พบกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ